ดีนี่แหละ
เราจะกินเบอร์ก็กินระหว่างต้องกินกาแฟก็ซองละสองสามบาทร้อยยี่ เออนี่ได้แล้ว โอ้ยอาจารย์เอ็ดประตูที่บ่เห็นเอาเมฆก็ที่มาแล้วเอ็ดอยู่เห็นยังอยู่นี่เอาดังจนดังระหว่าง สังกะสีก็ได้แล้วสาวแผ่น
ตรงซี่มันซื้อเศร้าบาท เศร้าห้าเลยเนาะ
พัน พันแปดกันสี
นี่ว่าอันสองซี่ที่มันถือไหม
นี่นะมีคอยสีแต่สิบบาท
สิบว่าคือ
พอมีคือจะบาทได้ว่าง
คือว่าก็เห็นอยู่
เออว้าวมีคอยซื้อเนาะ ตอนนี้ก็ตายหาแม่ก็ไปที่โตเท่าไหร่
บ่
มันได้ประโยชน์ไปแล้วที่โตน่ะ
คือว่าก็เห็นอยู่จังเนาะ
โอ้ย แต่พระอาจารย์หางไปเลย
แม่เจ้าบ่ถือสาวบาท
มีคอย
บ่
มันลักสีมันกัดมั้นกัดเอาเด้
โอ คือว่าเจ้าเอาไป
พี่ก็ซื้อเก้าห้าเลยมันบอกว่ามันซื้อห้าเก้ามันจะลงไป
ได้แล้วเหรอ
โอ้ทั้งหมดพร้อมบ้านนี่
เออมึงระวัง
เออ นี่ ลอยเออเออมันย่อนจะหันก็ได้ล่ะ
เอาลงอีเอา เอาลงอีจากยี่สิบระวัง
เออ
มันสั้นแน่เหรอ
เออมันละ
อันนี้ดินมันสูงจะซื้อมันละขึ้นเยอะ
มันในระดับนี่ลงไป ลงไปเศร้าให้ได้ เดี๋ยวเรามาขุดไม้
ว่านี่บ่
เออ
เอาผมพูดเดียวกันบ่
หน้าเสียงจุกนึง
ไอ้เสียจุดให้ด้วยกันมันมาพี่เป็นคนละครึ่ง
เออ อะไรล่ะ
อืม เอาตัวน้อยก็ได้ทำจะดีมีนาใหญ่ก็
ตัวนี้แหละ
เออเอาตัวใหญ่เอา พุทธยังไงเอาหน้าตรงนี้มันเข้าเข้าใช้ปูนนะ
ละเอียดไหมเจอไหม
อยู่เลยมันยังโมไหล
เอาพุทธ ผมมาเขาว่างตรงอยู่พี่มดนะพี่
เออ
มีพร้อมอยู่ไหล
มันเอาลงน้อยโพด
เอาลงมาหมด
เอาลงสักสี่เส้น
คือมันนาทั้งเติมหรือมันต่ำเรื่องนี้
เดี๋ยวมันไหลจนจนได้ไหมอาบน้ำกันเนี่ยคือมันแห้งเร็วๆเลย
แงนไหน เห็นมันเห็น
โอ้นี่ให้น้ำค้างให้ครับโอ้
เห็นมันลอยนี่นี่ดี
เฮ้ย
ให้น้ำค้างเลย
อ่ะ
โอ้เนี่ยบอก
โอ้ เออมันมัน
เพราะจะมันมีไหลนี่แล้ว
เขาเอาไปเลยว่าซื้อมันเล็กที่กองมันน่ะเอาซื้อเนี่ยเล็กไปเลยว่า
มันไหลแล้วมันอยู่สูงถูกผีโน่ ระดับน้ำมันสูงกว่า
จะว่าคือท้อตัวนี้บ่
เออ
เธอเธอน้ำค้างท้อนี่
มันสูงหรือพวกกระไหลเต้า
ไม่เธอมันค้างเชื่อห้าวนี้ก็ได้แล้ว
เนี่ยลงอีลงอีลงอี
เออ
อืม
ยังมีภาพอยู่มันลอยอยู่มัน
ไม่ใช่ว่าเพลิงเข้าบ่ได้นะน้ำค้าง
โอ
แค่ยี่สิ้บนึงอันนี้
ไว้นะ
ยานันนั้นนี่เฮา
มันดำดีแล้ว
เออ
เออ
น้ำมด มันดำดี
เฮาเฮาเฮากับมันขึ้นมาไม่ได้
เออมันคาน้ำ เดี๋ยวว่า
อืม
อันนี้มัน
เออมันละค้างเยอะเนาะมันมีสั้นก็เนาะ
มันสูง
ลอกป่าห้องคือ
นี่จะให้มันเพียงตัวนี้
อืม
ที่ปูนมันเพียงหลังนี้พอดีนี่
ยังแล้ว เป็นเพลงอันนี้เนาะเออ
เอ อ
เนี่ยจะกี้เอาเพลงอันนี้แล้ว
ยังตั้มกับตัวพุ่นอยู่ ยังตั้มกับตัวพุ่นอยู่ ตั้มกับเหือนใหญ่อยู่
ที่จริงมันน่ะไม่ได้เจาะปูนไว้พอแซมเอิ้นมันก็เจาะใส่สายนี่แหละ
เออจริงๆก็วางโจ๊ะพี่แล้ว เพลงพี่เนี่ย มันพอดีหลังปูน
เราเสากันมันอยู่ก็เลยว่า ล็อกไปเลยล็อกปูนนี่แล้วเนาะ
เออ
มันแน่นอยู่แบบเนาะว่าที่แรกเขาชื่อว่า
เออ
ปูนจับ
เดี๋ยวสกัดปูนออกบอก
มันมันมันอยู่แกนใดเนาะ
เออ ได้ละพอจะมาเฮอน้ำค้างเลย
แน่
เออ
เออ
มันยังมีแมวให้กระป๋อมมีห้าง
มันไหลอยู่ทางนั้นนะเพราะมันสูงที่สูงกว่าแล้ว
บอก
โอ้
เออได้อยู่
ได้อยู่จำ
ในการ
มันได้ค้างเม็ดน้ำ
ไหล
มาค้างบอก
ค้างเลยละ มันทำนั้นเลย
เอา
แล้วพอสอง
นั่นเลย
มันจะมีค้างแล้วเดี๋ยวเออ
อืม
มันต้องที
มีมีค้างบอกว่า
บุค้างเลยแล้วแบบนี้นะ
ตามตามมันเงยขึ้นทีนะ คือ เขางอขึ้นปุ๊บ
เอานะ ว่า ตัวนี้มีต้องติดตั้งตัวนี้เลยติดตั้งอยู่อยู่
เทก็ได้แล้วหากระบ่ายสองอยู่
เฮ้ย
มันติดตั้งด้วยนี่ข้อโค้งที่ตัวนี้มันต้องใช้ได้
เออ
ตามตาตัวนี้ข้อโค้งที่ตัวนี้
อืม
ต้องมาได้เนี่ย
เออถ้าก็ขุดเลาะมานี่ไง
เอ้ยเนี่ยเป็นยาก
เขาเขาไม่ได้ขุดลายคือตัวนี้เขาแค่ขุดตัวนี้แล้วมานี่ซื้อ
ช้าง เจ้าของช้าง สมอง ต่ำ
บุกลับเลยบ่
หามแม่เนี่ยเขาจืด
สี่สองแล้วบุกลับเลยบ่
มันจะกลับเลยแล้ว
ว้า
พันแปดค่อยซื้อเนาะ
เฮ้ย
เพราะว่าเราไปซื้อปึ๊บครับนี่ค่อยรู้จักเนาะ
เหมือนว่า เหมือนว่ามาอยู่ทางหน้า
นี่แล้วมันออกสามสองสี่เนาะเลขครับ
ถูกเหรอ
มันอยู่ทางหน้าเลยเลย มันออก
โน่
เล็กเล็กไทยนี่บ่
สามสองสี่เออ
เล็กออก
มือมันออกมือมันออกใส่สามสองสี่นั่นแหละ
ตอนบ่ายสี่นี่ โอ้ยตัวยังบ่ออกเนาะจ้ะ
เขาซื้อพันแปด
วันนี้ยังบ่ออกเนาะเรามันออกเลย
อืม คำเดียวไม่ได้กลับเดี๋ยวพอเสียงเลย
วันนี้เด้
งวดนี้สีเก้าห้าคุยแล้วก็ติดซากทำซาก
หกแล้วคนละเพลง
เออก็ เห็น อย่างสั้นที่สุดคือเจ็ดสิบงามที่สุด ห่างมันออกมาหนึ่งสภาพลิ้นตัวเห็นมันสั้นมันได้บ่ได้มัน จำเป็นอันนั้นไม่เอาอันนี้มันได้อยู่ มันมีงาน มันเยอะมันงานยังไงจำได้บ่ได้ มันบ่มันมีฟังเดี๋ยวนี้ค่อยเอ้ยก็ไม่เอาอันนี้ ก็จะมาเจ็ดสิบก่อนมันงาม สามหุ่นครับ สามหุ่นครับไอ้ตะปูสามเนี่ย ร้อยสามสิบบาทเรา ธรรมดามาห้าสิบบาทเท่านั้นแหล้วคือ แพงมาเลยก็มีเกินห้าสิบบาทนะ
เป็น
โอ้ยมันจะอยู่ได้ไหมนั่นน่ะ
บ่อีเลย
เออสามปีก็หมดแล้วน่ะ
เอาอีไปเลย ที่
ไม้นั่นเลย
ที่เพิ่นเลยว่าแต่ว่า เทจะปูนลงบ่
มันดอก มันดอกไว้แหลม
เออ พวกกินเบิดนั่นไม้นั่นน่ะ
ที่
ให้พวกมาหาแล้วบ้านนี้
พวกมาหาบ่
อืม
มันย่าน
มันบอกว่าล้อพวกแล้วนั่นน่ะ
โอ้มีย่านก็จะมีปูน ถึงว่าตอนนี้เพิ่นเลยว่าเสาที่ได้มีเสาปูน เอามาว่าปูนเท่าไรเป๊ะเสียตังค์ไปเลยโอ้ยไม่ได้ว่ากูว่า กูมาจ้างมึงว่ะแม่นบ่ โอ้ยกูไม่จ้างมึงง่ายๆว่ะ เฮ็ดง่ายไปว่ามึงแทงนะแม่ค่อยว่า
อืม
แทงให้แม่
มันเด้อฮอน
ตีตะปูแล้วก็ต้องใช้กระแทกแทงเลยว่ะนี่ ต่อไปเลย
เงินอยู่ในถุงนะ
เฮ้ยว่าค่อยไม่ยอมชอบเจ้าเลย
เดี๋ยวก็ได้ยินข่าวแล้วกระแพงทับ ผู้เจ้าระเบ้อ
แม่ เอ้ยแม่ลุงแชมป์ไม่เสียค่อยนี่
มันต้องได้หาแผ่นแปลนมาสอน
เชื่อว่าว่างเขาน่ะต้องมองเลยว่าว่าง ตัวนี้ว่าว่าง
เออยัดเข้ามาอีกนะ
นั่นนี่นะ
เออเออ
อาชีพนี่ว่า
เออ
ห้องน้ำเห็นเนาะ
เออ
เออมันต้องเอาไป มันก็จะข้อต้อยแล้วนะเสียข้อต้อยแล้ว
คอโค้งแล้วอยู่นี่
เออไอ้ตรงออกมาเลยก็เป็น
มันคอโค้งแล้ว
เออ
มันขึ้นมาก่อนมันมันมีตุ่มน้ำเมา
ไม่ มันก็คือตัว
ตามตามตรงไว้ มาถึงมันนี้ไม่ห้องแล้วสามตา ได้ที่คุณลุงจะว่ามีภาพ
วิ
ภาพแล้ว
มันอีก
ตามตามันมีเฮาตามตาได้
ฮะ อะไร
ตาเนาะ
เออ วัดตัวเรา
เด็กจากน้องเฮาไม่ได้นะโอ้ยเอ๊ะต้องกลัว เงินแบบนี้ป้าเอาเงิน
แม่นบอก
เฮ้ยโอ้
นี่ไปเอ็ดบนนำมาจากบุญมา
เอ็ด เงินป้าเอาเงินเหมือนกันไม่เป็นไร ถ้าที่เอ็ดจะดินจริงๆจังๆเลยถ้าเอ็ดไม่ได้
โอ้ยเบียร์มากินไปเลย ห้าหกห้าหก
นั่น เฮ้ย โอ้เลิกเนาะ
เลิก
ก่อนทั้งเลิกทั้งกว้าง